ด่วนนายจ้างที่จ้างแรงงานต่างด้าวกลุ่ม MOU สัญชาติเมียนมาครบ 4 ปี ตามมติครม. 30 พฤษภาคม 2566 เห็นชอบให้แรงงานต่างด้าวที่ครบ 4 ปีแล้วต้องเดินทางออกนอกประเทศ ภายในวันที่ 31 กรกฎาคม 2566 ให้นายจ้างที่จ้างแรงงานต่างด้าวที่ครบ 4 ปี ทั้งกลุ่มที่ตรงนายจ้างและไม่ตรงนายจ้าง ยื่นแบบคำร้องขอนำเข้าแรงงานต่างด้าว และแบบบัญชีรายชื่อ Name List แรงงานต่างด้าว ที่สำนักงานจัดหางานเขตหรือจังหวัด และอธิบดีกรมการจัดหางานอนุมัติแบบคำร้องขอนำเข้า และแบบบัญชีรายชื่อ Name List แรงงานต่างด้าว ส่วนแรงงานต่างด้าวจะต้องตรวจสอบพาสปอร์ต วีซ่า ใบอนุญาตทำงาน หากเล่มพาสปอร์ตเหลือน้อยกว่า 6 เดือน วีซ่าและใบอนุญาตทำงานยังไม่หมดอายุ สามารถยื่นขอเล่มพาสปอร์ตใหม่ได้ที่สถานทูตเมียนมาประจำประเทศไทย โดยดำเนินการได้เล่มพาสปอร์ตเสร็จใน 2 วัน ส่วนเล่มพาสปอร์ตที่เหลือมากกว่า 6 เดือนหรือหมดอายุ วีซ่าหมดอายุ ใบอนุญาตทำงานหมดอายุ จะต้องเดินทางกลับไปทำใหม่ที่ประเทศเมียนมาเท่านั้น โดยบริษัทนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศลักแพนเนตจำกัด ดำเนินการนัดแรงงานต่างด้าวที่ต้องเดินทางกลับประเทศ ทั้งกลุ่มที่มีเล่มพาสปอร์ตใหม่แล้ว และที่ยังไม่ได้ทำเล่มพาสปอร์ตที่ต้องกลับไปทำเล่มพาสปอร์ตที่ประเทศเมียนมา ซึ่งแรงงานต่างด้าวจะต้องถือแบบคำร้องขอนำเข้า และแบบบัญชีรายชื่อ Name List แรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุมัติจากกรมการจัดหางานจึงจะเดินทางได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เมื่อเดินทางถึงหน้าด่านแม่สอดจังหวัดตาก หรือหน้าด่านระนองแล้ว ต้องยื่นตม.เพื่อขอตีตราออกนอกประเทศ แม้ว่าวีซ่าใบอนุญาตทำงานหมดอายุก็ไม่ถูกแบล็คลิสต์ตั้งแต่ 1 มกราคม 2565 ถึง 31 กรกฎาคม 2566 จากนั้นบริษัทนำเข้าฝั่งประเทศเมียนมาจะดำเนินการประสานงานรับคนงานต่างด้าวที่หน้าด่าน โดยจัดหาที่พักพร้อมยื่นเรื่องและพาแรงงานต่างด้าวไปทำเล่มพาสปอร์ตใหม่ จากนั้นบริษัทลักแพนเน็ตจะส่งแบบคำร้องขอนำเข้า และแบบบัญชีรายชื่อ Name List แรงงานต่างด้าวที่ได้รับอนุมัติ ให้บริษัทนำเข้าฝั่งประเทศเมียนมา เพื่อไปยื่นกับส่วนราชการจัดหางานของประเทศเมียนมา เพื่ออนุมัติให้คนงานกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทยอีกครั้ง เมื่อส่วนราชการจัดหางานและตม.ฝั่งเมียนมาอนุมัติแล้ว บริษัทนำเข้าฝั่งประเทศเมียนมาจะส่งเรื่องที่อนุมัติพร้อมแรงงานต่างด้าวมาที่หน้าด่านแม่สอดจังหวัดตาก หรือหน้าด่านระนอง บริษัทลักแพนเน็ตรับเรื่องพร้อมแรงงานต่างด้าว จะเตรียมเอกสารซื้อประกันสุขภาพเอกชน โดยลักแพนเน็ตประสานโรงพยาบาลที่ประจำหน้าด่าน พาแรงงานต่างด้าวเข้าจุดคัดกรองโรค ตรวจ ATK ตรวจโรค 6 โรคต้องห้าม และจัดทำเอกสารให้แรงงานต่างด้าว ถือไปพร้อมกับเล่มพาสปอร์ต เพื่อยื่นขอลงตราวีซ่าได้ 2 ปีกับตม.ที่หน้าด่านแม่สอด หรือหน้าด่านระนอง และแรงงานต่างด้าวต้องนำสัมภาระเข้าเครื่องตรวจสแกนหน้าด่านศุลกากร ป้องกันการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าประเทศ จากนั้นลักแพนเน็ตยื่นแบบคำร้อง และเสียค่าธรรมเนียมใบอนุญาตทำงาน พร้อมจัดรถพาแรงงานต่างด้าวเข้ารับการอบรม ณ ศูนย์แรกรับของกรมการจัดหางาน ที่หน้าด่านแม่สอดจังหวัดตาก หรือหน้าด่านระนอง เพื่อรับใบอนุญาตทำงาน e-work permit 2 ปี ซึ่งลักแพนเน็ตมีบริการรถรับส่ง พร้อมอาหารและเครื่องดื่มให้กับแรงงานต่างด้าว พาแรงงานต่างด้าวจากหน้าด่าน ส่งถึงสถานประกอบการโดยสวัสดิภาพนายจ้างและลูกจ้างสบายใจ ลักแพนเน็ตดำเนินการได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย 100% เรื่องแรงงานต่างด้าวไม่ยากอย่างที่คิดถ้ามอบให้ลักแพนเน็ตคิดแทนคุณ ปรึกษาเรื่องแรงงานต่างด้าวได้ฟรีโทร 02-114-8454 063-942-5527 หรือแอดไลน์มาที่ Line ID @luxplanet